อืม <laughs> อะไรคะ อืม แต่จะมีตัวอะไรบ้างคะ โตเหรออ๋อ พอยังลูกชอบไหม บ๊ายบายหน่อย อ่า ชนเลยไหมจะมีนชนเลยไหม อ๋อ ดึง โอ้มิลาโยนบอลหน่อยมิลา มิลาเล่นอะไรคะ เล่นลูกบอลเหรอ ไหนโยนลูกบอลสิ เอ้ย มีนอันนี้เล่นอะไรคะ ม้าหมุนเหรอ อ๋อ มามิลามา เอ๊
ลามันก็เก่งนะเว้ย
เตรียมพร้อมกรี๊ดเลยเหรอ ต้องกรี๊ดดังไหมอ่ะ
ดังดิ
เหรอ พร้อมยังอ่ะ
ยัง
อ้าวใกล้ถึงยัง
ได้แล้ว
กรี๊ดเลยไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เปียกไหมคะ เปียก